ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891 กิโลเฮิรตซ์และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
ช่วงที่2ของรายการบันทึกสถานการณ์ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ติดตามประเด็นเรื่องของต่างประเทศกันบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ
พูดถึง พี่ใหญ่ในโลกเนี่ย ก็จะเป็นสหรัฐอเมริกา
<coughs> ใช่ค่ะ
นะครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับพี่ใหญ่พี่เบิ้มของโลกนะ
พี่บิ๊กเบิ้มเลยค่ะค่ะ
ถ้าพูดถึงประเทศไทยเนี่ยก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศในเอเชียที่มีความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ที่ดีนะ
มาอย่างยาวนาน
ยาวนานด้วยใช่ค่ะ
เชื่อไหมว่า จะ 190 ปี190 ปีแล้ว
190ปีนับจากไหนยังไง
หรือยังนะฮะเขาบอกว่า
อืม
จะมีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกาครบ190 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ครบหรือยังและเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐอเมริกามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับพูดคุยกันครับกับท่านเชษฐพันธ์มากสัมพันธ์อธิบดีกรมอเมริกาและแปซิฟิกใต้ครับตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับคุณโสพลและคุณสันทรครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมด้วยนะครับผู้ฟัง
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านคะอยากให้ท่านช่วยเล่าถึงความสำคัญที่มีต่อการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐค่ะเนื่องในโอกาสที่จะครบรอบ190ปีของสองประเทศนี้นะคะเอ๊ะ190ปีเนี่ยนับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะท่านคะ
ได้ครับยินดีครับ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้อย่างที่ทางคุณทรงพลและคุณสันทรพูดถึงนะครับว่าไทยกับสหรัฐเนี่ยถือว่าเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกันมายาวนานนะครับ
ครับ
ค่ะ
อย่างที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรานับนะฮะว่าเรามีปฏิสัมพันธ์ครั้งแรกระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเมื่อ205ปีมาแล้วนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
แต่เวลาเรานับว่าเป็น190ปีเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับระหว่างกัน
อืมค่ะ
เมื่อพุทธศักราช 2376 นะครับ
ครับ
หลังจากที่มีการลงนามในสนธิสัญญา Treaty of Amity and Commerce นะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้ไทยเนี่ยนะครับเป็นประเทศแรกในเอเชียนะครับที่ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการกับสหรัฐ
ครับ
โดยที่ผ่านมา 190 ปีเนี่ยนะครับอย่างที่ทางคุณทรงพลและคุณสันทรพูดถึงนะครับเรามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดอย่างมากนะครับอย่างทั้งในแบบกว้างขวางในทุกมิตินะครับและอย่างในเชิงลึกด้วยนะครับแล้วก็มีบทบาทที่สร้างสรรค์ร่วมกันในมิติทางด้านการเมืองความมั่นคงด้านเศรษฐกิจการพัฒนาระดับภูมิภาคนะครับเรามักจะเรียกว่าไทยกับสหรัฐเนี่ยเป็นทั้งมิตรประเทศนะครับแล้วเป็นพันธมิตรแล้วก็เป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่ใกล้ชิดและยาวนานครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมครับมีความสัมพันธ์ยาวนานถึง190ปีแล้วแล้ว เรื่องของความสัมพันธ์เหล่านี้เราจะมีการพูดคุยกันหรือว่าจะมีการ จัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมฉลอง ครบรอบ190ปีไหมฮะ
แน่นอนครับอันนี้เป็นความตั้งใจของทั้งสองประเทศนะครับ
ครับ
เราได้มีการพูดคุยกันอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ก่อนอื่นอยากจะขอเรียนว่าโอกาสการครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูต190 ปีนี่นะครับเรามองว่ามันมีโอกาสอาจจะบอกว่าเป็น3โอกาสก็ได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
โอกาสแรกเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะมามองย้อนถึงความสำเร็จความร่วมมือในมิติต่างๆที่มีนะครับมุ่งถึงความมิตรภาพที่ใกล้ชิดและความเป็นหุ้นส่วนที่แข็งแกร่งระหว่างกันนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือว่ามองไปข้างหน้านะครับว่าเมื่อเรามีความสัมพันธ์ระหว่างกันอย่างใกล้ชิดเนี่ยมันมีอะไรอีกไหมที่เราสามารถจะร่วมมือกันได้อย่างใกล้ชิดมากขึ้นเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีความท้าทายมีโอกาสในมิติใหม่ๆต่างๆเกิดขึ้นในโลกปัจจุบันใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เราก็จะมองต่อไปว่าใน190 ปีเนี่ยอย่างน้อยสุดถ้ามองไป10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะทำอะไรร่วมกันได้อีกนะครับส่วนโอกาสที่3ก็คือเราให้ความสำคัญมากก็คือว่าโอกาสที่จะ
ค่ะ
ในการส่งเสริมความสัมพันธ์ในระดับประชาชนนะครับซึ่งเราถือว่าอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับที่จะต้องมีการเสริมสร้างความตระหนักรู้ความเข้าใจแล้วก็ความให้เห็นถึงความใกล้ชิดที่ของไทยกับทางสหรัฐนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยกับคนกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งเรามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาความสัมพันธ์และการดำเนินความร่วมมือระหว่างกันครับรวมทั้งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้เกิดการพัฒนาเป็นความเป็นหุ้นส่วนที่ยั่งยืนและสร้างสรรค์ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้แล้วพอท่านพูดถึงเรื่องของการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนก็ใกล้ตัวคุณผู้ฟังนะคะทีนี้อยากให้ท่านช่วยยกตัวอย่างหน่อยค่ะว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนเนี่ยเป็นยังไงแล้วเราสามารถทำยังไงได้บ้างคะ
ใช่ครับถ้าจะมองในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนเนี่ยนะครับเราก็มองว่าที่จริงเนี่ยในพื้นฐานมันก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ทำร่วมกันมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษานะครับความร่วมมือระหว่างเยาวชนการแลกเปลี่ยนเยาวชนนะครับเรื่องของทุนการศึกษาต่างๆอย่างเช่นเราคงได้รู้จักกันอย่างเช่นทุนฟูลไบรท์นะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
การมีกิจกรรมของทางนักศึกษาไทยไปศึกษาในต่างประเทศรวมทั้งมีการแลกเปลี่ยนนักศึกษาของทางสหรัฐมาในไทยเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยในด้านประชาชนเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องที่เราพูดถึงเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับว่าจะทำอย่างไรที่จะส่งเสริมในเรื่องของความเข้าใจการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะครับการแลกเปลี่ยนในเรื่องของสิ่งที่เป็นจุดแข็งของไทยแล้วก็จุดแข็งของสหรัฐมาร่วมมือกันต่างๆเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้เมื่อกี้ที่ท่านวิทยากรพูดถึงเนี่ยนอกจากการส่งเสริมระดับประชาชนนะครับในปีนี้เนี่ยเราก็จะเน้นโดยมีการตั้งสโลแกนนะครับ
ค่ะ
ว่าในหัวข้อนะครับก็คือสานสัมพันธ์สายใยไทยสหรัฐ190 ปี ซึ่งภาษาอังกฤษก็จะเป็น Weaving the Fabric of Thai and US Partnership นะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยอันนี้เนี่ยทางกระทรวงต่างประเทศก็ร่วมมือกับทางฝ่ายสหรัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือทางสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยนะครับโดยเริ่มต้นที่ผ่านมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเราก็มีการจัดประกวด ตราสัญลักษณ์เพื่อร่วมเฉลิมฉลองในโอกาสดังกล่าวแล้วก็เปิดตัวไปแล้วด้วยนะครับอันนี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นตัวตั้งต้นใช่ไหมครับว่าในปีนี้เป็นปีพิเศษนะเราก็จะมีตราสัญลักษณ์นะครับเราจะมีการทำในรูปแบบต่างๆเช่นทำพิมพ์ทำสัญลักษณ์ต่างๆครับ
ค่ะ
และส่วนในกิจกรรมเฉลิมฉลองอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับว่าทางสถานเอกอัครราชทูตไทยของเราที่กรุงวอชิงตันนะครับก็
ค่ะ
มีกำหนดจะจัดงานทางด้านวัฒนธรรมและนวัตกรรมไทยนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมด้วยนะครับโดยจะมีการจัดงานเลี้ยงรับรองโดยเชิญนักการเมืองนะครับบุคคลสำคัญต่างๆทั้งภาครัฐนะครับทั้งธุรกิจภาคประชาสังคมและสื่อมวลชนของสหรัฐเข้าร่วมซึ่งเราก็มีเป้าหมายว่าจะเชิญมาหลายหมื่นคนนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการประกาศให้เห็นนะครับถึงว่าความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างไทยกับสหรัฐในประเทศสหรัฐนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าจะเป็นโอกาสอันดีที่จะขยายผลต่อไปได้ ในขณะเดียวกันที่เมืองไทยเราก็จะมีการจัดกิจกรรมค่อนข้างหลากหลายในเรื่องนี้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นงานเลี้ยงรับรองนะครับมีเรื่องของการอย่างเช่นทางสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเนี่ยนะครับก็มีแผนจัดกิจกรรมเป็นรายเดือนด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
เพื่อให้ทางสาธารณชนเนี่ยได้รับทราบความร่วมมือของไทยกับสหรัฐในมิติต่างๆนะครับคือตั้งไปเลยว่าเดือนนี้จะส่งเสริมความสัมพันธ์ในด้านไหนซึ่งมีมากมายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระดับประชาชนนะครับความร่วมมือในด้านของสิ่งแวดล้อมด้านของสาธารณสุขนะครับความมั่นคงต่างๆรวมทั้งการศึกษาการเกษตรการค้าและการลงทุนด้วย
อืมครับแล้วความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนาน190ปีนี้นะครับในปัจจุบันมีการพัฒนาแล้วก็สถานะความสัมพันธ์นี้ล่าสุดเป็นยังไงฮะ
ค่ะ
อันนี้ต้องเรียนด้วยความยินดีนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีพลวัตสูงมากนะครับเป็นพลวัตในเชิงบวกในความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐในทุกๆมิติเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนะครับก็มีการแลกเปลี่ยนการเยือนระดับสูงนะครับตัวอย่างเช่นมีท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปเยือนสหรัฐในช่วงของการประชุมสุดยอดของอาเซียนเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับอันนี้ก็มีโอกาสได้พบกับผู้นำของสหรัฐต่างๆด้วยพบกับภาคเอกชนต่างๆของสหรัฐที่มีการลงทุนในประเทศไทยแล้วก็มีภาคเอกชนของไทยที่ลงทุนในสหรัฐด้วยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีการเยือนไทยของ
ค่ะ
รองประธานาธิบดีสหรัฐนะครับคุณคามาลาแฮร์ริสใช่ไหมครับ
ค่ะ
ที่มาในช่วงของการประชุมเอเปกนะครับก็ได้มีการพบปะพูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกับบุคคลสำคัญต่างๆเพื่อเราจะได้มาหารือว่าจะมีปฏิสัมพันธ์ในระดับต่างๆมีกลไกต่างๆที่จะมาร่วมมือกันอย่างไรซึ่งความร่วมมือนี้เนี่ยเราเน้นทั้งเป็นความร่วมมือทั้งสองประเทศนะครับแต่เดียวกันเราก็มองว่าความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยก็ส่งผลให้เกิดประโยชน์แก่ภูมิภาคได้ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือในปีที่แล้วนะครับได้มีการลงนามในแถลงการร่วมนะครับว่าด้วยความเป็นพันธมิตรและหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ไทยสหรัฐเมื่อเดือนกรกฎาคมโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านดอนปรมัตถ์วินัยนะครับกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐนะครับได้มีการลงนามร่วมกันก็ถือว่าเป็นการทำแถลงการร่วมครั้งแรกในรอบ 60 ปีนะครับพวกเราคงจำได้ว่าเมื่อ
ค่ะ
60 ปีก่อนนั้นเนี่ยเรามีแถลงการร่วมฉบับแรกก็คือท่านคอนราดคอมันกับท่านดีนรัสนะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับแต่ว่าตัวนี้มีความสำคัญก็คือเป็นการมองไปข้างหน้านะครับว่ามีมิติความร่วมมืออะไรบ้างที่เป็นทั้งโอกาสและความท้าทายที่ไทยและสหรัฐเนี่ยสามารถจะมาร่วมมือกันได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมิติที่เป็นเรื่องของความมั่นคงรูปแบบใหม่ใช่ไหมครับเช่นความมั่นคงมนุษย์นะครับความ
ครับ
ค่ะ
มั่นคงด้านอาหารความมั่นคงด้านพลังงานนะครับความมั่นคงด้านของห่วงโซ่อุปทานนะครับ ความมั่นคงด้านของสาธารณสุขเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ครับนี่คือเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตนะครับระหว่างไทยสหรัฐอเมริกาที่ครบรอบ
ใช่
190 ปีนะครับก็จะมีกิจกรรมเฉลิมฉลองแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสถานะความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสหรัฐที่มี จะมีการพัฒนาแล้วก็มีนโยบายต่างๆที่จะเจริญรุดหน้ากันต่อไปครับวันนี้ขอบคุณท่านอธิบดีมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ